ท่านพิธีกร พระคุณเจ้าที่เคารพ มวลเพื่อนสมาชิกสโมสร เมื่อประมาณ 3 ปีที่แล้ว วันที่ 11 มีนาคม พ.ศ. 2554 ได้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่จนมวลมนุษยชาติต้องจดจำ ถ้าดิฉันจะกล่าวถึงสึนามิ ทุกท่านคงรู้ดีถึงความร้ายแรงของมันเพียงไร ครั้งนั้นคลื่นยักษ์สึนามิที่เกิดจากแผ่นดินไหวขนาด 9 ริกเตอร์ ได้ก่อตัวถาโถมเข้าทำลายล้างหมู่เกาะทางตอนเหนือของญี่ปุ่น และทำให้โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิด เหตุการณ์ครั้งนั้นสร้างความหายนะให้กับญี่ปุ่นเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพค่ะ เหตุการณ์ครั้งนั้น โลกได้ทึ่งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชาวญี่ปุ่น มีศักดิ์ศรีและมีระเบียบวินัย ถึงแม้ว่าหายนะกำลังจะเกิดขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดจากการถ่ายทอดของฮามิลตัน ฮามิลตันเป็นตำรวจที่ฟุกุชิมะ เขาเป็นชาวเวียดนาม เขาได้เขียนจดหมายถึงเพื่อนเขาที่ประเทศเวียดนาม ฮามิลตันได้แสดงให้เห็นหัวจิตหัวใจของชาวญี่ปุ่น ซึ่งแม้เพียงเศษเสี้ยวน้อยนิดในวิกฤตเช่นนั้น ชาวญี่ปุ่นแสดงให้เห็นว่าเขายังมีศักดิ์ศรีและมีความเป็นมนุษย์ ฮามิลตันเล่าว่า เพื่อนรัก หลังจากเกิดเหตุสึนามิ ผมรู้สึกสับสนอลหม่านไปหมด หลับตาก็เห็นแต่ภาพซากศพ ลืมตาก็เห็นแต่ซากศพ พวกเราทำงานวันละ 20 ชั่วโมง เราอยากให้มีเวลาสัก 48 ชั่วโมง เพื่อที่จะช่วยพวกเขา เราไม่มีน้ำ ไม่มีไฟ อาหารของเราก็กำลังจะหมด ตอนนี้ผมอยู่ที่ฟุกุชิมะ ใกล้กับโรงไฟฟ้า การเคลื่อนย้ายผู้คนเป็นไปอย่างยากลำบากจากที่นู่นไปที่นี่ แต่ชาวญี่ปุ่น ช่างมีความสงบ และมีความ มีความ เป็นตัวของตัวเอง ซึ่ง ผมคิดว่าสิ่งนี้ทำให้สถานการณ์ไม่เลวร้ายลงไปกว่าเดิม แต่ผมรับประกันไม่ได้นะครับว่าอีกอาทิตย์หนึ่งต่อมาสถานการณ์จะเป็นอย่างไร เพราะพวกเขาก็เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดานั่นเอง เมื่อความหิวโหยเข้าครอบงำความทรนงก็คงจะไม่มีอยู่ ถึงแม้ว่ารัฐบาลญี่ปุ่นจะได้ส่งอาหารและน้ำมาทางอากาศ แต่มันก็เปรียบเสมือนการโรยเกล็ดเกลือลงในมหาสมุทรเล็กๆน้อยๆ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ตัน ได้ค้นพบภาพประทับใจจากเด็กชายญี่ปุ่นคนหนึ่ง ซึ่งให้บทเรียนกับตันว่า ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์นั้นเป็นเช่นไร ตันเล่าต่อว่า คืนหนึ่ง ผม ได้ถูกส่งตัวไปที่โรงเรียนสอนภาษาแห่งหนึ่งที่ฟุกุชิมะ เพื่อช่วยองค์กรการกุศลจัดตั้งหน่วยแจกอาหารสำหรับผู้ประสบภัย ผู้ประสบภัยยืนเรียงรายเข้าแถวยาวยังกับงูเลื้อย และผมก็ได้พบกับเด็กชายคนหนึ่ง ผู้ซึ่งอายุราว9 ขวบ เขาสวมเสื้อแขนสั้น ใส่กางเกงขาสั้น อากาศหนาวเหน็บ เขายืนอยู่ท้ายๆ ผมคิดว่าเขาคงไม่มีโอกาสที่จะได้รับอาหารแจก เพราะมันอาจจะหมดลงเสียก่อน ผมก็เลยตรงเข้าไปพูดคุยกับเขา ผมถามเขาว่า ทำไม ถึง เกิดอะไรขึ้น เด็กชายตอบว่าตอนที่เกิดเหตุนั้นเขาอยู่ที่โรงเรียน พ่อของเขาทำงานอยู่ใกล้ๆ และพ่อกำลังขับรถมารับเขา ตอนนั้นเกิดเหตุแผ่นดินไหว เขาอยู่บนระเบียงชั้น3ของโรงเรียน เขาเห็นภาพรถของพ่อถูกคลื่นสึนามิพัด พาพ่อเขาไป ผมถามถึงแม่เขา เขาบอกว่าบ้านผมอยู่ใกล้ๆชายหาด แม่และน้องสาวของผมก็คงไม่อยู่แล้ว ตอนนี้ผมถามถึงญาติ เขาเบือนหน้าหนีและร้องไห้ เขาหนาวจนตัวสั่น ผมจึงถอดเสื้อคลุมของผมเพื่อให้เขา ในขณะนั้นห่ออาหารก็หลุดออกมา ผมจึงเก็บห่ออาหารของผมและยื่นให้เขา พร้อมบอกกับเขาว่า กว่าจะถึงคิวหนู อาหารก็คงจะหมดลงเสียก่อน รับอาหารนี้ไปทานซะก่อน แต่เชื่อไหมว่าเขา กลับเอาห่ออาหารไปวางรวมกองกับอาหารแจก ผมถึงกับอึ้งไปเลย ทำไมเด็กชายตัวเล็กๆถึงทำเช่นนี้ เขาตอบว่า ก็ผมเห็นมีคนอีกตั้งเยอะเนี่ยที่หิวกว่าผม ถ้าผมเอาอาหารไปวางไว้ที่กองอาหารนั้น มันคงจะได้รับการแจกอย่างทั่วถึง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ชาวญี่ปุ่น ได้สั่งสอนวัฒนธรรมให้กับลูกหลาน ชาวญี่ปุ่น ซึ่งค่านิยมเหล่านี้มี 4 ประการ ประการแรก การเข้าคิวถือเป็นวัฒนธรรมของชาวญี่ปุ่น พ่อแม่จะสั่งสอนว่าการแซงคิวนั้นทำไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่เป็นเรื่องที่ทำไม่ได้ ประการที่2 คนที่แซงคิวนั้นเป็นคนที่ ไม่น่าเชื่อถือ และสังคมไม่ยอมรับ ประการที่3 สิทธิความเท่าเทียมกัน การเข้าคิวนั้น คนที่อยู่ข้างหน้าเรา ไม่ว่าเขาจะเป็นใครไม่สำคัญ ถ้าเขามาก่อน เขาย่อมมีสิทธิ์มากกว่าเรา และประการที่ 4 ประการสุดท้าย ในสังคมญี่ปุ่น มีความเชื่อว่าการเข้าคิวนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน เพราะว่า คนที่เข้าคิวและไม่แซงคิวนั้น คือคนที่เป็นที่ยอมรับในสังคม และทุกคนยินดีที่จะเข้าคิว แม้ว่าคิวนั้นจะยาวเพียงใดก็ตาม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ ในสังคมญี่ปุ่น อาจจะมีคนที่คอยต้อนรับท่านผู้หลักผู้ใหญ่อยู่บ้าง แต่ ท่านทราบไหมคะ คนเหล่านั้นจะตอบผู้ใหญ่ว่าอย่างไร เขาจะตอบว่า ขอบคุณครับที่ท่านมาในวันนี้ แต่ขอโทษนะครับ คิววันนี้อาจจะยาวไปสักหน่อยนะครับท่าน